แล้วสองคำถามนะครับ เราขออีกสัก คำ โอ้ยเราเรียก ผู้อยู่มาก่อนนะฮะ
แต่ว่าพี่ยังไม่แก่นะคะ
ผู้สูงวัย
แต่พี่ยังไม่แก่นะคะ
ไม่ทราบว่าในนี้ จำได้คำพูดนี้ไหมว่า ผมรวยแล้วไม่โกง เกิดทันไหม ใครพูด
ในที่นี้ต้องถามพี่ใหม่นะฮะ
ในฐานะเป็นคนที่แก่ที่สุด
ผมรวยแล้ว ไม่โกงแล้วคุณจำลองเชียร์เต็มที่เลยให้เป็นนายก ใคร คนที่จูบแผ่นดินเนี่ย
คุณทักษิณคุณทักษิณ
แล้วเป็นยังไง ก็มีอันเป็นไป ก็อยาก ผมว่าประเทศไทยเนี่ยนะ ง่ายนิดเดียว ทำเรื่องยากให้มันง่าย แล้วทำเรื่องง่ายให้มันง่ายที่สุดอันนี้ ทำเรื่องง่ายให้มันยาก ทำเรื่องยากให้มันยากที่ผาย น้องเอาไปคิด ว่าคำพูดสั้นๆของผมแค่นี้ น้องทำยังไง
เป็นปริศนาธรรมฉันว่าให้คุณช่อเป็นคนตอบ
อันนี้ออกเป็นแนว
โอเค คำถามแนวนี้มาที่ดิฉันได้เลยค่ะ
abstract
เป็น riddle เป็น
ออกเป็นแนว abstract นิดนึง
riddle
อ่ะ
อ๋อโอเค
โอเคเรา
เดี๋ยวให้ช่อ
สรุป
สรุปและตอบแทนแล้วกัน
ผมเป็นรุ่นพี่คุณชูวิทย์ ผมเป็นรุ่นน้องคุณ อะไรนะ
ไม่เป็นไรรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้องใครไม่สำคัญคุณพี่เอาว่าเป็นประชาชนเราตอบหมดนะ โอเคสรุปคำถามนะคะเอาง่ายๆว่าไม่ต้องไปอ้างถึงบุคคลที่3เพราะว่าไม่เป็นธรรมเขาไม่สามารถมาตอบด้วยตัวเองเนาะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนั่นก็คือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะของนักการเมืองนั่นเองนะคะ หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับเรื่องนี้มากจริงๆจนมีวาทกรรมประเภทที่ว่าสุดท้ายนำไปสู่การรัฐประหารเพราะบอกว่ารัฐประหาร ปราบนักการเมืองโกงถูกไหมคะ เราเคยผ่านวันนั้นมาแล้วนะคะวันที่มีการบอกว่าเพราะว่านักการเมืองมันโกงจึงต้องรัฐประหารมาวันนี้เราพิสูจน์กันชัดแล้วนะคะ จบแล้วนะคะเป็นบทเรียนราคาแพงมากที่ประชาชนคนไทยต้องรับกรรมกันมาจนถึงทุกวันนี้ว่า ถึงแม้ว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่ต้องการแต่การรัฐประหารไม่ใช่ทางออกและไม่มีวันเป็นข้ออ้างของการจัดการการทุจริตคอร์รัปชัน งาช้างไม่งอกออกจากปากหมาฉันใด ความสุจริตไม่งอกออกมาจากเผด็จการเพราะว่าแค่เอาตัวเองขึ้นมาสู่อำนาจก็คดโกงเขามาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีการรัฐประหารไหนจัดการการทุจริตคอร์รัปชันได้ มันแค่เปลี่ยนคนโกงและวิธีการโกง และเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ Power tends to corrupt, absolute power corrupts absolutely อำนาจ แปลว่าอะไรเนี่ย อำนาจ ใช้เขาเรียกว่าอะไร อำนาจทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการ คดโกง ยิ่งมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คดโกงแน่ๆ 100% เพราะฉะนั้นวิธีการปราบโกง ไม่ใช่การให้คนดีมาปกครองบ้านเมืองค่ะ แต่คือการทำระบบที่ดีและประชาชนทุกคนทุกตา 70 ล้านตาสามารถตรวจสอบได้ ทุกวันนี้ปปช.ตรวจสอบการโกงไหม นาฬิกาเพื่อนแหวนแม่อยู่ไหนตอนนี้ อย่าฝากความหวังการปราบการทุจริตคอร์รัปชันไว้ที่คณะรัฐประหาร ไว้ที่คณะบุคคลที่คณะรัฐประหารมันขึ้นมา แต่ฝากความหวังในการปราบการทุจริตคอร์รัปชันไว้ที่รัฐที่เปิดเผยโปร่งใสและเปิดให้ประชาชนตรวจสอบได้ทุกเม็ด โดยพรรคก้าวไกลทำทุกงบประมาณทุกการจัดซื้อจัดจ้าง เปิดให้ประชาชนเห็นหมดเช็คออนไลน์ได้เป็น PDF เป็น Excel ตรวจได้หมดเชื่อว่าประชาชนที่รักความเป็นธรรมและหวงแหนเงินภาษีของตัวเอง มีปัญญาตรวจสอบและนี่คือการจัดการการทุจริตแบบก้าวไกลค่ะ โอเคไหมคะคุณพี่ อ่ะร้อนแรงตั้งแต่2คำถามแรกรู้สึกเหนื่อย
ทุกอย่างมันต้องอยู่ในนี้นะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างอยู่ในมือถือ
บัตรประชาชน เข้าโรงพยาบาล
ใช่
ขึ้นแท็กซี่ everything
ถูก Open Government หรือรัฐเปิดเผยโปร่งใสเนี่ยมันยังรวมไปถึง e-government หรือ e-governance ก็คือให้ทุกอย่างมันใช้บริการได้ง่ายผ่านมือถือของเราด้วยนะคะ ซึ่งใครสนใจนโยบายนี้เข้าไปในเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลนะคะ มีนโยบายนี้อย่างละเอียดอันนี้ขายตรงค่ะ
ขอถามอีกข้อหนึ่ง
ขออนุญาตคุณพี่ว่าอาจจะต้องให้คนอื่น
ขอเข้าไปแล้ว
ขอให้คนอื่นถามบ้างเนาะ
จะโดนไม่เลย
ขอให้คนอื่นถามบ้างเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ